ซึ่งวันนี้นะผมได้ซื้อมา8กล่องนะครับกับกุญแจ8ดอก นะครับแล้วก็กล่องเนี่ยสลับสีกันครับผมนะก็คือ สีฟ้า4กล่องนะครับส่วนสีแดงก็4กล่องนะครับ โอเคเราเริ่มจากกล่องแดงก่อนนะครับ เราจะเปิดสลับกันนะครับแดงฟ้าแดงฟ้าแดงฟ้านะครับจนทั้งหมดนะครับ เรามาดูซิ ของแรมันต้องได้ไม่ได้ตูไม่ยอมแต่เธอคราวนี้ไม่ได้อีกนี่ก็ไม่แน่นะ เฮ้ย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  โอ้โห โอ้ my god โอ้ยได้มาแล้ว นี่เปิดแค่กล่องแรกเองยังเหลืออีกตั้ง7กล่องสงสัยคนสร้างเกมเขาเห็นใจผมนะเจ้าเปิดมาเยอะแล้วเนาะขอให้เจ้าบ้างสักชิ้นหนึ่ง นะแต่ผมไม่ต้องการชิ้นเดียวครับท่านผมต้องการสัก 2-3 ชิ้นนะครับ เอาละ <laughs> ได้ของแรมาชิ้นหนึ่งแล้ว ตอนแรกหวังไว้แค่ขอบม่วงมาได้ของแรเลยเฮ้ยเฮ้ย มงกุฎอีกแล้วอ่ะเอาไม่ใช่อันนี้โอบีอีกแล้ว ไม่เป็นไรฮะ เราได้ของแรไปแล้วนะครับ <laughs> แต่ว่าหวังแล้วก็ต้องหวังอีกสิครับ ถ้าหวังแล้วหยุดหวังก็อย่าหวังเลย เนี่ยชีวิตมันเป็นอย่างนี้ แร ของแรแล้วก็ของแรนี่มันจะสุ่มอีกนะว่ามันจะได้เป็นอะไรนะฮะ โอ้โอ โอโอ โอพาคาดตาเอ้ยหมวกโอ้โหขอบม่วง โอ้นิดเดียวเองครับพี่ ไม่ให้ผมเลยอ่ะ เมื่อกี้เราเปิดกล่องไหนไปวะ ขอดูก่อนนะครับกล่องแดงมี2โอเค กล่องน้ำเงินต่อ เอาละนะแลบแลแล แลบแลแล เอาม่วงก็ได้นะครับคราวนี้อ่ะม่วง ม่วงก็ได้ เฮ้ยแต่ว่าอย่าหมุนนานเกินไปครับรู้สึกจะมีลางร้าย เอ้ยเอ๊ะ อึ ร้ายจริงๆด้วยเฮ้ยได้หมวกอันนี้ก็ยังดีฮะหมวกนี้ยังไม่เคยได้เลย ไม่เป็นไรครับ ได้ของไม่ซ้ำก็ถือว่าบุญแล้วนะ <laughs> เพราะตอนนี้ของซ้ำนี่บานเลย มากล่องแดงต่อ กล่องแดงนี้รู้สึกจะมีโอกาสได้ ไม่ครับมันแบบยังไงมันจะอยู่ที่โชคนะครับมันจะไม่อยู่ที่กล่องเลยแหละ นะผมว่าแต่ว่ากล่องแดงจะขายถูกกว่ากล่องฟ้าผม นะกล่องฟ้าประมาณ 0.50 นะครับเป็นอย่างต่ำส่วนกล่องแดงอยู่ที่ เฮ้ยขอบฟ้าแล้วเหรอเฮ้ยหมวกอีกแล้วเหรอ ขอจมูกแดงก็ได้เนี่ย ขอ ช่างมันเถอะ โอเคส่วนขอบแดงเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 0.10 นะครับ ผมเลยซื้อ2อันมาสลับกันดีกว่า คืนเตือนไวรัสแล้ว <laughs> อ๋อเปล่ามันอัปเดตนะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมงกุฎ เฮ้ยมงกุฎ โอ้มงกุฎนี่เป็นอะไรที่ได้ง่ายมากครับผมได้มาดูเนี่ย3 4 5 5แล้วอะนะคือตูได้จนเอือนแล้วนะ ขอบฟ้า2กล่องสุดท้ายแล้วนะ ขอดีๆนะ เอาแบบอะไรก็ได้นะที่ไม่ซ้ำขอบฟ้าก็ได้อะ ขอไม่ซ้ำแม่งให้จริงด้วยว่ะ แต่ซ้ำ ไม่หมวกอ่ะ ผ้าคลุมนี่ผมว่าก็ได้ยากนะ ได้ยากมากอ่ะกล่องสุดท้ายแล้ว สุดท้ายแห่งชะตา เอ้ย <laughs> กดไม่ติดด้วย ท่าทางจะเป็นลางลาย ใช่ปะเนี่ย เอาละ ได้ไร ได้ไร ขอบม่วง ขอบฟ้าอีกแล้ว เอ้ยได้แว่นตาเยี่ยมแว่นตาก็ยังดีครับยังไม่เคยได้ ขอบคุณครับ ได้ขอบแดงมาชิ้นเดียวนี่ขอบม่วงไม่มีสิทธิ์เลย